เอโอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมวันสุดท้ายกันแล้วเนาะ ก็คือวันที่ หก นะครับ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมกระแสวิญญาณนักสู้ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นวันที่ หก ก็คือแอคชั่นไร้ที่สิ้นสุด ผมต้องบอกก่อนนะว่าด่านนี้มันมากๆนะครับ มันยังไงแล้วทีมจะเป็นยังไง แล้วก็ใช้ buff อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันมา ในส่วนแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น Chain Motivation นะฮะ หลังจากปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะเร่ง action ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป้าหมายฝ่ายเราตัวใดก็ได้ทำการ action ต่อเนื่องเนี่ยหรือปล่อยการโจมตีต่อเนื่องจะได้รับค่าวิญญาณนักสู้เพิ่มขึ้น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง หน่วยขึ้นไปตามลำดับนะฮะ buff ในส่วนต่อมาก็คือ Master Exploder นะฮะ เมื่อเป้าหมายฝ่ายเราตัวใดก็ได้ทำการ action หรือปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยจะเพิ่มระเบิดให้แก่บอส เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีระเบิดจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีกโดยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการซ้อนทับของระเบิดและจะลบล้างจำนวนชั้นทั้งหมดเมื่อผู้ครอบครองทำการ action นะครับ buff ขั้นที่สี่นะครับศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่วิญญาณนักสู้ระดับที่สี่พลังพันตื่นตัวละครจะได้รับเดือดดาลสองชั้นโดยแต่ละชั้นอาจจะเร่ง action ของตัวละครทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบเป็น buff ที่ค่อนข้างเร่ง action แบบขั้นสุดเลยนะฮะอันนี้ทุกคนก็น่าจะสังเกตกันแล้วนะว่าทีมนี้มันเดือดแค่ไหนนะครับก็คือเป็นสุดยอดทีมหมูขี่ช็อคนั่นเอง โดยตัวละครฟรีที่ผมเลือกเอามาเล่นเนี่ยก็จะมีอเวนจูรีน ด็อกเตอร์เรโช โทปาร์ต แล้วก็ฮันย่านะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ทีมนี้โจมตีมันมากและโหดมากนะครับ เดี๋ยวดูกันเนาะว่ามันจะ โหดแค่ไหน สุดยอดทีมหมีขี่ช็อค อ่านี่ปาช็อคไปยังก่อน buff ขั้นที่สองมาแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มเกมนะ อันนี้หมูปั่นไปหนึ่งที เพิ่งเริ่มเกมมานะ หมูปั่นไปอีกหนึ่งที เออ เพิ่งเริ่มเกมไม่ทันไรก็ buff ก็มาแล้ว อันนี้อเวนจูรีนทำการกลางโล่ หมูปั่นอีกรอบ
罪は消え、中央の直、
หันยา ulti buff ไปให้ในส่วนของโทปาสเรียบร้อย
ここに処
ทีมนี้ค่อนข้างปล่อยไหลยาวได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหดอยู่แล้วเนาะ ทีมหมีขี่ช็อคอะยิ่งมีอเวนจูรีนมาช่วยเสริมอีก ค่อนข้างที่จะแบบไหลยาวได้เลย
生産しましょう。あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。罪は消え。
答えてみろ。
เห็นไหมครับว่าทีมเนี่ยจะมี action ตลอดเวลาเลย คือแบบทุกตัวละครแทบจะออก action ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งอเวนจูรีน ด็อกเตอร์เรโช หรือแม้แต่โทปาร์ตก็ตามนะฮะ อันนี้เราได้ buff ขั้นที่สี่มาแล้วก็สาด ulti กันไป มาถึงใน stage ที่สองกับเหลืออีกสี่ cycle นะครับ แล้วก็ยังคงไม่หยุดในการปาช็อคนะฮะ ปาต่อไปเรื่อยๆกับหมูปั่น สุดยอดทีมหมูขี่ช็อคอเวนจูรีนก็ทำการกางโล่แบบรัวๆ เนี่ย buff ที่เราเอามามันก็ดีอย่างเงี้ยฮะ <laughs> เร่ง action หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครก็แทบจะแบบ โอ้โห ตีกันรัวๆ หมูก็ปั่นรัวๆนะ มันมากเนี่ย ไม่ทันไรเอง มอนยังไม่ทันตีเราเลยอะใกล้ตายละ แต่นี่ค่อนข้างแย่หน่อยหรือเปล่าที่บอสมัน buff เอ่อไม่แพ้ธาตุขึ้นมา มาดูกันว่าจะจบได้ไวไหมนะฮะ action รัวๆ <laughs> อันนี้คือบอสใกล้ตายละเรียบร้อย ไม่น่ารอดหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวบอสก็จะโยนขวดใส่เรา อ่า อันนี้ก็เรียบร้อย มาถึงใน stage ของบอสตัวสุดท้ายกับอีกสาม cycle จากจำนวน cycle ที่เหลือก็คือประมาณสาม cycle ผมว่าเราน่าจะขึ้นเอ่อ buff ที่ระดับสี่ทันนะ อ่า buff ระดับสี่มาแล้ว ได้เวลาสาดท่าไม้ตายอย่างสุดความสามารถ
中央の直、ここに書となる。
ทั้ง buff ทั้งเกราะ ทั้งโจมตีนะ ทุกอย่าง
知識は真理を探り誤謬を根絶。
ปาช็อครัวๆฮะ หมูก็ปั่นรัวๆ แต่ชั้นนี้เรโชไม่ได้ชนะทางตัวของโคโคเลียนะครับ ก็อาจจะ damage น้อยหน่อย ต้องค่อนข้างไปพึ่งโทปาสนิดนึงเนาะ
罪に向き合い、罰を下す。
โหฮันย่ายังตีแรงเลยอะดูดิ
罪に向き合い。
<laughs>
行って。
โหดมาก โอเคเลย cycle เดียว
罰を下す。中央の
มาดูว่าจะจบทันไหมนะฮะแล้วก็
ここに書となる。
ตัวละครของเราเนี่ย ulti ใกล้มากันทุกตัวละ เริ่มที่อเวนจูรีนก่อนเลย ต่อไปก็อาจจะเป็นด็อกเตอร์เรโช ulti ต่อ แล้วค่อยโทปาสนะฮะ เลือดบอสเหลืออีกเพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ป่าช็อกรัวๆเลยนะ ดรเรโช หมูก็ปั่นรัวเหมือนกัน ไม่แพ้กันนะอันนี้
氷になれ。雪崩に飲まれろ。
答えてみろ。マイナスだ。
気をつけて。
罪に向き合う。獣王の勅、ここに書となる。
極寒の審判。
知識は尺、真理を探り、誤謬を根絶。
あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
獣王の勅、ここに書となる。
全てを失うか、はたまた手に入れるか。気をつけて。
マイナスだ。知識は尺、真理を探り、誤謬を根絶。マイナスだ。答えてみろ。れいてん。
โอ้โห ขนาดบอสตายแล้วก็ยังปาช็อคไม่หยุดนะอันนี้ <laughs> โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ได้ที่ระดับ S เนาะสำหรับตัวยืมทั้งหมด เป็นไงบ้างครับ ผมว่าทีมนี้เนี่ยมันมากเลยนะในการออกมาเล่นในครั้งนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปผลกันเนาะ buff ตัวแรกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Chain Motivation หลังจากปล่อยท่าไม้ตายจะได้ action หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป้าหมายของฝ่ายเราตัวใดก็ได้ทำการ action ต่อเนื่อง หรือปล่อยการโจมตีต่อเนื่องจะได้รับค่าวิญญาณนักสู้เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ buff อันต่อมาก็คือ Master Exploder เมื่อเป้าหมายฝ่ายเราตัวใดตัวหนึ่งอะทำการ action หรือปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง จะเพิ่มระเบิดให้แก่บอส เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีระเบิดจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก โดยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการซ้อนทับของระเบิด และจะลบล้างจำนวนชั้นทั้งหมดเมื่อผู้ครอบครองทำการ action นะครับ ในส่วนของทีมก็จะเป็นอเวนจูรีน ด็อกเตอร์เรโช โทปาส แล้วก็ฮันย่านะครับ สุดยอดทีมหมีขี่ช็อกนะ <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันสุดท้ายนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไก่ปู้